ผลิตภัณฑ์เครื่องซักผ้าLG เปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ 3 ประเทศ ประเทศไทย ประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ เปรียบเทียบตราสินค้าของผลิตภัณฑ์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตราสินค้า และมีรูปแบบเดียวกันในทุกประเทศ เปรียบเทียบการบรรจุภัณฑ์และฉลาก บรรจุภัณฑ์เป็นกระดาษแบบหนาและมีโฟมเป็นฐานล่างในการรับน้ำหนักตัวเครื่อง ในทุกประเทศใช้บรรจุภัณฑ์แบบเดียวกัน และมีฉลากที่เป็นภาษาของประเทศนั้นๆ เป็นหลัก หรือภาษาสากลคือภาษาอังกฤษ เปรียบเทียบราคาสินค้า อะไรเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ราคาเปลี่ยน ราคาสินค้ามีความคล้ายคลึงกันอยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 บาท เปลี่ยนไปตามสกุลเงิน องค์ประกอบที่อาจทำให้ราคาเปลี่ยนแปลงคือ ลักษณะการใช้งาน ว่ามากน้อยเพียงใด คุณภาพสินค้าแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับการใช้งาน เปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ว่ามีการปรับเปลี่ยนกลิ่น สี รสชาติ ประเทศไทยและประเทศเกาหลีใต้มีการใช้สีที่ราบเรียบ เช่น สีเทา สีดำ สีขาว เป็นต้น ประเทศจีนมีการใช้สีที่หลากหลายฉูดฉาด เช่น สีแดงเป็นสีของโชคลาภ ในด้านอื่นๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เปรียบเทียบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดของผลิตภัณฑ์ ประเทศไทยมีการรับผ่อนที่ง่ายดายเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ มีบริการจัดส่งฟรี จ่ายตามกำลังของลูกค้า ส่วนมากเป็นการโฆษณาผ่านโบรชัวร์หรือทางโทรทัศน์ ประเทศจีนมีการส่งเสริมการขายโดยการลดแลกแจกแถมเป็นจำนวนมาก ประเทศเกาหลีใต้มีการส่งเสริมการขายตามความต้องการของลูกค้า เพราะไม่มีการผลิตมากจึงเน้นการใช้งาน ทดลองออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ผลิตภัณฑ์คือเครื่องซักผ้าที่มีล้อทัชสกรีน ล็อกหน้าจอ การใช้งานกันเด็กเล็ก มีฟังก์ชันคัดแยกผ้าเอง สะดวกสบายต่อการใช้งาน ไม่ต้องการติดตั้ง จึงสามารถใช้งานได้เลย ประหยัดพลังงาน และประหยัดพื้นที่ ประเมินปัจจัยทั้งภายในและภายนอกว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ปัจจัยภายใน 1. จ้างพนักงานที่มีความสามารถในการขายและดึงดูดความสนใจของลูกค้า 2. การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายเป็นอีเวนต์ เลือกสถานที่และงานที่เหมาะสม ปัจจัยภายนอก 1. สภาพเศรษฐกิจที่ดีทำให้กิจการมั่งคั่ง 2. เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้เกิดนวัตกรรมในเครื่องซักผ้าที่ทันสมัยและสะดวกสบายต่อการใช้งาน